สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเบลลูกอีสานครับ พบพ้อกับบ่าวเบลครับยามเช้าๆกับบรรยากาศดี หลังจากพายุคือสิเริ่มออกไปแล้วนะครับเนาะ หลังจากพายุไปก็มีหมอกมีลมหนาวมาไวๆจักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง ครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามบั้งปลาไหลครับมื้อนี้หลังจากที่บ่าวเบลได้มาใส่เมื่อวานครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นไปยามนำกันเลยเด้อครับ ครับหม้องเราใส่ก็ใส่ไปนำฝั่งจั่งซี้แหละเนาะครับเนาะ พี่น้อง นำฝั่งไปจั่งซี้ข้างๆไปนำหนองนะครับ ก็ใส่พู้นล่ะครับ ฝั่งพู้นครับอีก ฝั่งหนึ่งครับฝั่งตรงข้ามกันครับ เดี๋ยวเราเบิ่งหลังแรกครับว่า สิถืกบ่ครับเนาะ เดี๋ยวหลังแรก ดินคือหลายแท้ ถืกครับ แรกเราถืกนี่เนาะ มีดิ้นครับมีดิ้น มีดิ้นมีดิ้น มีดิ้นครับมีดิ้นทางในครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพ่อพี่น้อง น้ำติ่งๆ มีดิ้นครับมีดิ้นครับ เดี๋ยวดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สองครับ ถึงใด โอ้สองก็ถือพ่อพี่น้อง ที่สองถือครับ นี่ครับ ได้ห่าง ถือสองหลังเรียงเลยเด้อครับ หลังเล็กน้อย ครับเนาะเห็นแต่หางครับ ตัวงามๆครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สามครับ หลังถือแล้ว เอาหลังนี้ถือครับพี่น้อง เลี้ยงเลยครับหลังนี้น่าจะยัดครับเนี่ย น่าจะยัดบ่สองกับสามครับหลังนี้โอ้สามโตครับ นี่ยัดบังแล้วครับสาม ครับ เป็นหางเลยสามหางแล้วครับ ที่จะเป็นคอกเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวเรื่องหลังต่อไปครับ ครับเดี๋ยวมองฟังนี่ว่าถือบ่ครับ บนหลังครับถือครับ ถือครับ
ใช้เหยื่ออะไรดัก
หลังนี้ถือครับ
ว่าใช้เหยื่ออะไรดักนะ
ไส้เดือนพี่ ครับ
มันไม่ลองต้มปลาหนิงใส่ดูมั้งอะ
ลองแล้วครับไม่ work ครับ
ล่ะ
สู้ไส้เดือนไม่ได้ครับ
เออที่แถวบ้านแถวปุย
ครับ
ดักเข้าดีนะ
โดนนะครับหลังนี้เดี๋ยวดูหลังต่อไปครับ ครับมาบุญหลังต่อมาครับ เหมือนกันถือกับหลัง ถือบ่ ถือ ดินบ่ อ๋อถือตัวหนึ่งครับตัวน้อย <laughs> ว่าอยู่สงสัย ถือคือกันได้ครับตัวน้อยครับ เดี๋ยวเราลุ้นหลังต่อไปครับ ครับเดี๋ยวเราเบิ่งหลังนี้ครับ ถือบ่ หนักๆอ๋อถือ บ่ถือเอาถือคือกันครับ มันบ่ดิ้นเนาะ ตายบ่โอ้บ่ตายครับเป็นแต่หัวครับ ตัวใหญ่ด้วยครับนี่ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบื้องหลังนี้ครับ หลังหนึ่ง ต่อหน้าครับ ถือบ่ บ่ดิ้น ผ่านบ่ถือ หลังนี้ครับ เป็นจั่งใด ถือบ่ หลังนี้ บ่โดนครับ <laughs> เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับ ครับเดี๋ยวเราเบิ่งหลังสุดท้ายเราครับ ถือบ่ ท้ายเรา ใช่ สุดท้ายบ่ถือครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันเลยนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันครับว่าเช้านี้เราสิได้จักโตครับ เดี๋ยวเราเบิ่งหลังแรกครับ ว่าสิหมานบ่หมานตัวนี้จักโตครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับ เอาหลังแรกมา2ตัวครับ แต่จ้องน้อย <laughs> ตัวน้อยเดี๋ยวนี้ปลาไหลก็ได้ครับนี่ มันจะหลุดมันบ่ <laughs> ถือปล่อยตัวน้อยไป หลังที่2ครับ ตัวหนึ่งครับ ส่ำกันดีครับ ปลาไหลมื้อนี้ครับ ส่ำกันดีขนาดครับพี่น้อง <laughs> ที่สามครับ โอ้ <laughs> แต่ลูกมันแท้ หลังนี้ครับ โอ้โห มันต้องสี่ครับ สี่ไข่เนี่ย มันยังสี่ครับ ได้แต่ลูกมันแท้ หลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้สามครับ สุดท้ายของเขาครับ อวบ อวบ สองตัว สี่ไข่เนี่ย ครับ นี่ก็เป็นผลงานเช้านี้ครับ ก็เป็นผลงานของบั้งลั่นปลาไหลเฮาครับ ที่เฮาได้ไปดักไว้เมื่อวานครับ ก็บ่ได้ถ่ายตอนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ฝนก็ตกรินมาเมื่อวานครับ นี่ก็สีฟ้าเปื่อยๆ จักหน่อยแล้วครับเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้จั่งใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเบลอีสานนำเด้อครับ บ่าวเบลก็สินำเสนอคลิปแบบหากินแบบบ้านจั่งซี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเบลขออีสานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ